à bao tạm ai bao tạm ai đâu bao bao bền bao ai chỉ pha bao được tạm đâu bao pha đâu đấy bao bao xa ra à. ai thì là ai chỉ pha bảo, bảo, โย้ยกลับสบายดีและสวัสดีเดอ้อผมเอกพี่น้อง FC กันเบิร์ดสุขุนเนาะเบิร์ดสมองสุบอนว่าจะอยู่ภายในหรือว่าอยู่นอกพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าช่องยูทูบบ่าววัดแชนแนลอีกแล้วพี่น้องเอ้ยใชล้วอวันนี้ก็มาหาทางด้านน,าน้องปานอีกพี่น้องเอ้ยก็มาเยี่ยมยามทามข้าวเพราะว่ามี FC ไทยผู้หนึ่งให้ความชนใจเพิ่นบอกว่าซื้อนมซื้อข้าไป ตอนน้องเพื่อนแน่เพิ่นว่าเพิ่นได้โอนเงินมาให้4ี่้อยบาทพี่พน้องก็คือพอได้ของติดไม้ติดมือเพื่อนว่านี่เลยแล้วก็เป็นเข่าเป็นนมพี่น้องพาให้น hmm. ้องเพิ่นแล้วกลับไปโอ้ล้มกับน้องเพิ่นเลยเนาะว่าเพื่อนนะสีคุยบ่เพิ่นว่าปากถามแน่ยเนาะป่ะไปกันเลยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องไปคุยกับน้องเพิ่นเลยป่ะน้องเพิ่นก็นั่งผ่าอยู่กก็แม่เพื่อนไปเ้อนมกระดาพี่น้องเลย ตามงบพี่น้องเลยไปโอ้เพิ่นก็นั่งกับแม่เพิ่นอยู่เพิ่นบ่เลโอ้บ่ได้ยังนั่นเลนะโอ้นมองไอ้ฟังไทยเพิ่นให้ซื้อมาต้อนน้องเพราะว่าเพิ่นสนใจน้องนะโดยสบายดีเนยอ๋อโชเนาะพ่อตามนี่เนาะอ๋โชอ้าวนี่ก็สิเป็นด้วยไอ้ฟังไทยที่บุหูซื้อเพิ่น กอนญาติไหมเนี <su> ่ยใช่ไหมเพิ <serves> no. ่นอยากเอ็นดูน้องว่ะเพิ่นโอ้โหโตเพิ่นโบได้ให้บ่คนน้อยฮ้อนนะคืนได้เพิ่นโบได้ใหายว่ะ้อยู่ธรรมดาเพิ่นฮ้อนนั่นแหละเปิดปลุมใช้เพิ่นก็มิดแล้วเนาะบ่มีเพิ่ลมนี่ยที่ปลุม่ว้ามัดกัดลูกคืนนะ นานด่วยเนาะมันฮอนเลยนะโดนโอ้มีผัดลมซ้ำโอ้จบจริงจริงก็ะ้อนแล้วเนาะอือกินข้าวกินน้ำหรือวะกินแล้วอ๋อได้ยังกินข้าวได้ปลากระบอกนปลากระบอกเดี๋ยววังไปหาโบนาซื้อเข้ามาขาย เอาในหวย่โดยอยู่ในห่วยนะครับแบบตึกเอาแล้วก็ใส่มองข้าวเลาะคล้ายแล้วก็เลยชื่อยืดผูดสิบพันปลากระบอกวันนี้หมดได้ไปันมันอันนี้หมได้ไปคนมันรับจ้างบ่บ่คนอันนั้นแล้วแล้วปลูกแล้วนะ ต้องน่าจะมีเระ่าหน่ม่บ้าบ้างมันเป็น,ปนไปไหมนี่กมนเรียนมัดนะมัดก,ก็คือมามาหนี้ก็มีเอฟซีผ่ามาให้ถามทางด้านในท่าและกระทั่งด้านน้องป่านเลยเนาะว่าเพื่อนให้ถามว่าบวอยากคุยบ้องสบาวไทยเพื่อนสนใจน้องเขาอยากเลี้ยงดูลูกเพิ่นว่ะ ผู้บ่าวไทยได้เพิ่นอยู่กรุงเทพผู้อายุเพิ่นกะสาวแปดปีผู้บ่าวนะเ <c oughs> พิน่นอยากแม่นเพิ่นยังเป็นผู้บ่าวอยู่เพิน่นอยากคุยอยากแม่ว,ว่าอยากได้เพื่นะ้นองนะน้องสิให้เพินเ่น,นบ่น้องเพิ่นบ่มีโท,ทรศัพท์นี่ติน้องบ่มีโทรศัพท์บ่โดยอ๋อสิยาก้เนี่ยอสมควรอยู่แต่น่อย แต่มีแต่อยาก mhm. ติดต่อกับโบได้แล้วใช่เนาะโดยโบท่านเคยมีจ้าเถื่อปะเคยมีแต่มันตายเหี่ยวตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเ้องเวลาบอกนั่งแงหละเป็นคนงามเจ้าเป็นคนงามหมดจริงโดยหนาวงามไหมแม่ลาเป็นคนงามว่าเอ็ซีเราได้เห็นแล้วเพิ่อนเลยเคยอยาก อยากคุยอยากอยากเอาเป็นแฟนนั่ละจุดประงค์เพิ่นก็ได้เบาง่ายใช่ไหมเออมาลงเออโอ้ตัวโบมีโทรศัพท์นัน้องล่ะเลยอ๋อแล้วเบอร์โทรตั้งโต๊ตั้งใดกับโมี่ะอ๋อจะได้น้อบาทจะได้โอล้มกันคันเพิ่นอยากโอ้ล้มต้องซื้อโทรศัพท์ให้แล้วแบบนี้เนาะอยู่เอาว่าคันเพิ่นซื้อให้น้องล่ะ สิลมกับเพิ่นบ่เพิ่นกับโบได้เถ่าได้เป็นวัยรุ่นได้เอาเนาะเอาเถ้าแล้วเอาเถ้าแล้วชอบเลยเนาะอยแม่ไม่กัเนาะบ่อยคือโบเปิร์ตเลยเอาเสียวโทรศัพท์แล้วนี่สิคุยกับเพิ่นบ่ถ้าเพิ่นซื้อให้ออ๋คุยอยู่เนาะแม่ว่าเพิ่นอยากเอาไป เลี้ยงดูทั้งลูกทั้งเมียเลย,ย,ยถ้าเพิ่นค<ม>ุยฟังเพิ่นว้าวนี่ยถ้าลมถึกกันแบบนั้นกับยัเว้าแม่นนย์โย้าลมถึกกันนะ่อ,อยว่าถ้าบทถึกข้อกันแล้วกับ,บุ่เป็นยังัะนะมันแล้วแต่กระเจ้าคุยกันเพราะว่านี่กับบังคับภายโบได้เด้ถ้าคุยกันถึกข้อกับสีแลยว,ว่าเพิ่นสิมาลินน้ำกับมี่ ใจเอาเองคราบก็ไดเนาะก็ไม่ไม่ครับก็พู้เท่าันหลายคนบอท่วามาขอเฟซน้องพวกมาถ่ายยูทูบเบอร์น้ำกันนี่วะมานเาียกผมผมไม่ีอ้อแม่ก็บ่าบวกกิงทั้งลูกก็บอกบวกกิ้งเนาะกบซาลาบเป่นนะเจ้าบาบุเอ่เป็นบ้าคำภาษาซาลามันจะ อ๋อภาษาลาวเพิ่อนว้าวโอเคภาษาลาวเนาะจะว่าภาษากับเพิ่นเนาะเพิ่นว่าภาษาเพิ่นจะโดยคำยังมือนเี่เออถ้ามว่าแบบนั่นเหรอเพื่อนเพเป็นว่าโดยแต่ว่าภาษาลาวมันยังออกภาษาลาวเพิ่อนเพื่อนต้องหาลามโอ้ตัองจีบเพื่อนแล้วเนาะวมาทางนั้นน้องเพิ่อนว่าเก่งกว่าเนาะโดยอ๋อท่างเอาไม้มาติดน้องเพิ่นเลยซะ ฮั่นินาะเสีงฮึเสีงเครื่องโอ้ตยนต์ใหญ่แท้นี่พุ่พี่น้องยนต์ยนต์บินผ่านโอ้หน t อยแล้ล่ะมอนี้ทางด้านแม่นี่ไปเฮ็ดงานหยังแม่บ่ได้เฮ็ดนะอยู่ในนําเฮือนออยู่นําเือนแล้วนาบ่มีคนจ้างยแล้วจะไป เงินคำที่ว่าซื้อนมซื้อเข้าให้น้องน้องอย่างก็น้องชัญญารักนี่เอามาได้ใช้ทำไมไปกนมันตอนนั้นได้ใดเดือนอ๋อไปกลมันเลยไปซื้ออะไร่อ้ถอดเพื่อนว้าบูเก่งทั้งแม่ทั้งลูกทั้งน้องป่าแล้วแม่ได้ชื่อว่าไรไดลืมถามเลยแม่ชื้อกองมาลากองมาลาโดย นี่กองมาลาเจ้ามีลูกจะคนไหมลูกสี่คนหน่งสองท้ายสองโดยแต่ว่าตอนนี้เราอยู่เพื่อนนี่อยู่กันจะค้นใะอยู่ในเพื่อนนี่ก็อยู่กันสี่คนเออหาคนทางนี้หาคนทางน้องสัญลักษ์โอ้ทุ่นะยเองทื้พิ่นก็ได้ถ้ามีคนอย่างมาผูกแขนน้องเทียเอให้บ่ลูกเจ้าเนี่ย บาให้เนาะท่านก็มาให้เลยเนาะโย่เพิ่นกแงลูกเพิ่งให้บาได้เลยเนาะอือยุกยุกให้ได้ยุกใหเลยลาก็มาให้ได้เลยลาบจ้าอือหลาย fc c ม m m e n t เขามาว่าน้องสัญลักษณ์เนี่ยเป็นตาเอ็นดูเป็นตาช่างอิลีเพิ่นว่าจะมั่นดีเนาะน้าเพิ่นก็แบบ อ้วนคือแม่เลยนะอุ้ยแม่มัมุ้ยบอโอ้ถกเนาะกินข้าวแล้วป่หั่นกินข้าวนะกินแล้วทำทำทำลองกันกับป้าท่านเป็นเนาะบ่ให้ห้อนทำใดกันเนาะให้คือกันนั่นแหละอ่ายืนอือการย้อมแดงเน่ะ อาจารย์นาทีแล้วตุ๊น้องเพิ่นบัวปากนา่ปากหวงนเนาะตั้งแต่อันคลอดลูกมานี่มีได้ลมผู้บ่าวจะทือะะอแล้วะเคยลมบะยังบ่ได้พร้อมสิเปิดใจเนาะคงเราเนี่ยยังโอ้โถ เรียงรูปเรียงเตาเราเรยอยู่มีแต่ว่าถ้าพายากอันชื่อนมซ้อยล่ะติดต่อทางทีมงานเนาะอาจารน้องเพื่อนออ<ด>เออเเว้าแล้วกับอันทางด้านพ่อน้องปานนี่โทน้องปานตายไปแล้วอ๋อโทษเดี่ยลืมเนาะเขาเคยถามไปแล้วเธอหนึ่งว่าลืมเหรอโดยโดยโดยเพื่นเสียได้จะกลี้วง่ะ สามปีกว่าแล้วอ๋องวัาเนี่เป็นผู้สาวทั้งแม่ทั้งลูกเดียวเนาะโดย่เอฟซีสนใจกระจีบได้ทั้งแม่ทั้งลูกพี่น้องเลยคุณใจดีแท้ลูกหัวละไปว่าน้องลาถ่าเพิ่นลมถือเพราะอยากไปเพิ่นรับไปทำงานทำการอยู่ไทยนี่เพิ่นบ่บ่อยากเอาเป็นผู้สาวนะแต่ว่าเพิ่นอยาก เป็นดูอยากออกไปทํางานที่ทีไปบไปอ๋ออยากไปอยู่เนาะเดินแปว่าถ้าเพื่อนจะเอาเอาทั้งลูกแลวก็ทั้งแม่ได้ไปนะพ่แม่ได้เอาแต่เจ้าน่ะเอาลูกพ่อเจ้าพ่อได้ไปไปบะไปอ๋อถ้าเพื่อนเลี้ยงดูเขาคุ้มเนาะเดยเจะกล้าพ่อไป นั่นแล้วออยจังๆไอ้เจ้าลมกระเพิ่นเบิงกอนนะแต่ว่าพิดคันบอนที่ว่าผมมีโทรศัพท์เนาะจชกคบินัชงจุ่วยโทรศัพใกล้อนยมาโอ้ท้องพี่น้องกันตรงน้องบอกว่าน้องก็อยากไปอยู่อยู่บ้านกับได้เห็นอย่างเนาะโดยนอืาร มีแต่ว่าให้ f ีพิจรารณาเนาะน้องเขาก็ย,ากออกาายัยงญาณหัวนั้นหลายแั่นบ่เย่งก็ละเมื่อนี่มีลายว่ YouTube อยู่ทูบเขามาถ่ายมีคำเข้ามาหาหอยู่ป่ะหึ แสดงว่าทั้งน้องเพื่อนทั้งแม่เพื่อนหรือว่าโาล่าบุค่อยเก่งเนาะซาบก็บุค่อยากตอบกัน่น้อยนอดห่อบบ้านทนสลายแล้วอ้ายได้ไปใช้ไหนี้อ้เพื่อนบ่อ้น้องป่านนะ อายพูใยญ่ก็ขี่รถไปกับพี่อายพูนไปใช้ไปตลาดดรงเฮงอายพ้ทิศเจ้านะน้องไปอายพ้ทิศนี่ก็พูพนพูนได้เห็นงานอย่างว่าเห็ดจีจางพ่นไปหาเลาะก,กินนี่แหละยืนไม่ยักชาในกระางอนนะ่ะคือเป็นอ้อมเห็ดคือชุ่มแช่แท้ขอหยังขอเขา อ๋อเล่าข้าวเอาเข้าวกระล่างไว้เนาะเล่าข้าวนะบ่มีเล่าไงน,นะกะเฮ็ดกระทำไว้ทำไวปมีเข้าเยอะไหมครัมีอยูย่สิบชอบ่อกรบบราลสิบชอบ่ออ๋อกระลายแล้วาได้ทำน,นะเนาะก็ได้กินเป็นเป็นย่างคนเอาย่างกะเฮ็ดจังได้มันบ่มีเนาะจำอ,อยู่ตลอดเลยเนาะ ต้องระวังพื้นระวังภัยแล้วไวแบบนั้นเนาะเลยครับเป็นเชือเพิงไวไพขนาดระเบิงนี่ยไม่ตากระตานโอนไพหนึ่งข่าหนึ่งน้ำหนึ่งเสื่อมหมดหนึ่งเสื่อมบัระวังนะไพเชื่อเต่าโล่โดยพื้นนั่นแหละน้ำต้องไปตักเอาอยูใช้ตักดูน้ำสางเพื่อไกล้เติมอยู่ห้วยอ้พ่อบ่หน้าบ่หัวไอ้หัวในยางไปหันกะ Chân bàn đôi. Hơi nâm chăng. Này mà cốt nam giòn khu lúng tăng Đôi. Oh. À... Nông <laughs> này nhím, bịt à nó, nhím bịt lọt phần Tại vì của là <laughs> <laughs> bà cha thương nhiêu. À... <laughs> <Để bà. cười> <laughs> thương là phần kênh của hao. Này mà. Này cha lau thương này mà coi là chắc, cha đôi. แน่นอนจ้าด้วยแปลว่าอะไรก็กินข้าวอ่ากินข้าวเด้อเนาะก็ว่าอะไรกันอันนี้แจ็ยู่เคยเคยได้ฟังนาเนาะแปลว่าอันแซ่บบอเนี่ยว่าอะไรก็ลืมละถามเราด้วยเอ็มเอ็มเป็นภาษาเขาถ้าเป็นไวลาน่นแบบอีบอแล้วเนาะทั้งหมดเลยคือกันเนาะ แม้ว่าถ้าเจ้าไปซื้อเครื่องซื้อของนี่ถ้าเจ้าไปซื้ออยู่ไหนซื้ออยู่ตลาดดงเหนคนไะตลาดดงเ็นเดยโอ้จะจะออมันจะไกลกว่ามัวนึกเข้าชิโน่ะโอ,ะอ้ยไปชิโนโมันไกลกว่านี้ดงเฮนนี่ใกล้ๆนี่เองไป,อไปชิโนก็ได้แต่ค่ารถมันกับแพง ไปบ้านก็ไปฮอดเซโนโในคาร์ลสันพันหาสิบพันหาสิบพันตีกับกระแสนนึงในวารับเทินไปทางมาหาสิบพันเออไปครับนะแสนหนึ่งโดยการเนาะโดยการแบบบ่มีคนเข้ามาชามรถเทือนบ่บ่แล้วฮอดทางลงแล้วก,ลก็ลงแล้วก็ขี่รถจักมาสิอ๋อมีผู้อ่องฮับเอาอีกเนาะเลยแล้วรถ ไทยให้ไทยได้ถ้าเจ้าป้าใช้ฉาตอนบูมีบูมีรถไทยบูมีรถไทยรถจักบูมีมัดนะโอ้รถรถมอ,อเตอร์ไซค์ขี้กับบูมี<อ>่เอาเรื่อง,งแล้วบานนี้ไปตลาดตะลี่ก็ได<บ>้ไปลัดรถจองแถวอยูย่ปากทางพวกโดยชบ้บริเวณไปออกอันนั้นกัแบบเทามีเง่อนยัใส่น้ำมันรถเขาแล้วก็ออกไปยืมรถกับเจ้าโดย คครรัับบอีแบบนมนมน้องน้องชัญญลักษณ์เนาะนมพุ่นมันน้องกินนมพุ่นบ่กินนมแม่อยังกินนมแม่อยู่มันกินแค่ข้าวอ๋อโดยถือแล้วบ่ว่าซื้อเข้าบ่ซื้อนมนี่เนาะบ่ซื้อนมพุ่นนแต่ก็ซื้อนมหุ่น อ่าลิ <c oughs> hey, ่น really? น <c oughs> <c oughs> ้ำลายแล้วมันฝนสิโตกบ่เนี่ยเนอะอากาศก็มันฮ้อนเนาะลำบากพอสมควรอยู่เยอะหลดตาหนักบ่มีเนาะขอบครัวแ่งกระลำบากคือเสาเฮือนเจ้าโค้งๆเลยจ้าวยามมันล้มเนอะยาคือกั้นนั่นละ มันมันเป็นแบบนั้นตั้งแต่ตั้งหรือว่าแต่ตั้งมันก็ซื้อแบบนี้แบบเหาฟ้ามามาปาดมาใหม่ๆแล้วเอาเขามันยังไม่ทันได้แห้งก็เลยเป็นแบบนั้นเดี๋ยวมันก็เด้งเดมันเป็นไหมอย่างไม่แต่โอ้เฮือนนี่เห็ดแต่พ่อยังเห็นเนาะเลยไงนะแต่ว่าแทนผ่ากระโดดไว้แล้ว ยิ่งแย่ค่ะี่ตกลงซากระสีแป็นลมมันเลิกลมพัดลมพัดแล้ยเลิกเลยผู้บอกว่าวินาทีเป็นโตกม่ได้ตอกขึ้นนะพี่น้องก็บ่ได้ฮัวแต่มันพระเข้าแบบเฮาบ่ได้อัดตานัมนได้อัดตกอัดหยังแล้วมันพระมันก็มันไหลขึ้นมาเลยว่ะโดยมันก็เปียกเชเ้าเบิ่ง ตา่าตล้มเนาะเฮือนเจาตัวนั้นพันวัดเช่นะอันอันไล่นั่นล่ะเชคือกันไล่มากันเนาะแก้วองอยากให้น้องปานเพื่อนะขอบบุญขอบคุณอ้ายเพื่อนนะ ขอบคุณเป็นว่าน้องละแบบว่าข่าคนชื่อนมชื่อข่าให้น้องนะโมเป็นว่าวโมเป็นว่าถ้าว่าตาไม้ได้ใช่ะว่าได้ว่าวว่าตาไม้ค่าวว่าวอะไรเจ้าคนว่าแอะไรเจ้าก็ว่าตาเมอเถอเถอมีหลายคนมันอยากชื่อให้เนาะซอยข่าซอยนมน้องนมมือกันแล้วก็นมมือแล้วก็ ขอ,ข,อบบขอบขอบคุณเด้อไอ้ฟังไทยทีซื้อเข่ามาให้น้องนบานะนกเละเจ้ากระว่าโบ้าล้โนเบอร์ตีกบวลให้น้องนกอะไเจ้ากระนกอลไรกระว่าวว่าน้ำเละว่าต่อมาเดานจากให้อ่ายอ้้าน้องละจะเอาประชารรท้บ้าประชารแล้วาในขอบคุณก็บวเป็นบาทนะ ว่าวภาษาเราทึ่งนู้ขอบคุณนะแบบได้จ้ะขอบใจว่าวใจใจขอบใจว่าได้ไหมฮะน้องโบว์โบวเว่าเนาะเอาว่าตามให้ว่าตามให้เด้อว่าเว่าเป็นปะให้สิพ้าว่าวด้วยนาะเอาตามเราว่าวเรวก็พาเราว่าเด้อ

พอแพศเออนั่นคือแบบว่าถือว่าวุงบ่อวุงบ่อเนาะเ้าบกสองคนมันตุ๊กเอ้ากระบ่กเป็นยังเนาะทางด้านน้องเพิ่นดอ่ะพี่น้องเอ๋ยกระบอกว่ากันน้องเพิ่นบอกเคยเเววบอกเคยสู่คนเนาะถ้ามีแต่ว่าขอขอบคุณขอบคุณทางด้านอันไอเพิ่นที ชื่อให้ชื่อนมชื่ออันเข้าซีรีแรกมาเนาะเพิ่นหากลูกน้อยเพิ่นพนนนี่น้อยเพิ่นเห็นเพื่นกับอ้ตนขอบคุณนา้นะโดยยังไดกับสบายดีเด้อน้องล่ะสบายดี